วันนี้ขอพาทุกคนมาลิ้มรสความอร่อยของอาหารไทยระดับตำนาน ที่ห้องอาหาร The Pavilion ในโรงแรมดุสิตธานีด้วยกันค่ะ อาหารของที่นี่นะคะ รังสรรค์โดยเชฟโรสรินศรีประทุม เชฟผู้มากประสบการณ์ในการทำอาหารมากกว่า ยี่สิบ ปี วันนี้เราได้ลองทานเซตอาหารกลางวันที่ประกอบด้วยเมนูเรียกน้ำย่อย อาหารจานหลักและขนมหวาน ซึ่งบอกเลยว่าแต่ละเมนูเชฟทำออกมาได้ดีมากๆค่ะ แค่เริ่มก็ประทับใจตั้งแต่ complimentary ประจำวันแล้วค่ะ อร่อยสดชื่นมากเลย ส่วนของอาหารเรียกน้ำย่อยนี่เขาก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ยำส้มฉุนส้มโอเขาใหญ่และหอยเชลล์ย่าง ต้มส้มปลากระพงที่อร่อยแซ่บถึงเครื่อง และต้มจืดเงาะใบชะครามที่ไม่เคยทานที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ มาถึงอาหารจานหลักนะคะ ขอเริ่มที่คอหมูดำจากจังหวัดเชียงรายย่างถ่าน เสิร์ฟพร้อมน้ำพริกมะขามและผักแหนม ทานกับข้าวมันกะทิใบเตย เป็นเมนูที่ประทับใจมากๆค่ะ ต่อกันด้วยเนื้อน่องลายตุ๋นตำรับดั้งเดิมของดุสิตธานี ทานคู่ข้าวหอมมะลิออร์แกนิกร้อนๆ และเป็ดทอดซอสมะขามที่เชฟใช้เทคนิคตุ๋นด้วยน้ำมัน ต้องขอบอกว่าทุกเมนูนี้อร่อยมากเลือกไม่ถูกเลย ปิดท้ายด้วยของหวานตำรับไทยๆที่ทำมาอย่างพิถีพิถัน เลือกท่านละหนึ่งเมนูเช่นกันนะคะ เป็นมื้อกลางวันที่ได้ทานครบทั้งข้าวหวานเลยค่ะ ใครกำลังมองหามื้อกลางวันที่รสชาติอร่อยรวมถึงได้สนับสนุนวัตถุดิบจากเกษตรกรไทย บอกเลยค่ะว่าที่นี่คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ ต้องปักหมุดแล้วนะคะ